ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chokchata Tarot ช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck ดูดวงความรัก หัวข้อวันนี้คือ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตรงหน้าคุณมีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ ให้คุณหลับตาสูดหายใจเข้าลึกๆ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วเลือกกองไพ่ที่ตรงกับใจคุณที่สุดค่ะ สำหรับทุกท่านที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ขอให้พลังงานไพ่ในวันนี้ตรงกับพลังงานของคุณ ขอทุกท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเปิดใจรับฟังคำทำนาย ไพ่ใบแรก The Hermit Nine of Cups อ่า ไพ่แห่งความสุขนะคะ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่แห่งความสุขความสมหวัง ราชินีถือเหรียญค่ะ Queen of Pentacles The Strength ห้าเหรียญ Five of Pentacles The High Priestess ราชินีพระจันทร์ King of Cups <coughs> ราชาถือถ้วย อ่า Two of Cups อ่า มีไพ่ของคู่รัก เป็นพลังงานคู่แท้เข้ามาแล้วนะคะ Princess of Pentacles Ace of Ace of Swords นะคะ ไพ่ ไพ่หนึ่งดาบ มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะคะ Oh The Sun เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ The Sun เข้ามาค่ะ The Magician ไพ่นักมายากลนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีเช่นกันค่ะ ไพ่สรุปคือ Knight of Wands นะคะ อัศวินอัศวินถือไม้เท้าค่ะ จากพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะ ความรักของคุณตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่ดีมากนะคะไพ่ The Hermit ตอนนี้คนของคุณนะเป็นช่วงที่เขาชอบเก็บตัว ชอบทบทวนกับความรู้สึกตัวเองนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะ มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ ไม่ค่อยพูดออกมานั่นเองนะคะ Nine of Cups นะคะเป็นไพ่แห่งความสุขความสมหวังค่ะ เขามองคุณเป็นความสุขและความหวังของเขานะคะ เขารู้สึก อิ่มเอม คุณเป็นคนที่เติมเต็ม ความรักความสุขของเขานะคะ Oh Queen of Pentacles and Strength นะคะเขามองคุณเป็นคนที่มั่นคง ดูแลเอาใจใส่และมี พลังในใจที่เข้มแข็งนะทำให้เขาเคารพคุณนะ Five of Pentacles บางครั้งเขาก็กลัวการสูญเสียนะเขากลัวเสียคุณไปนะ ก็อาจจะมีแบบ คิดเข้ามาบ้างเพราะว่าคุณน่ะ อ่าเป็น queen น่ะอืมเขามองคุณเป็น queen นะอืม มีไพ่ The High Priestess เข้ามานะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหา นะ มีเสน่ห์ มีความลึกลับ แต่เป็นเสน่ห์ของคุณอ่ะ เขาแบบบางครั้งเขาอ่านคุณไม่ออก อืม King of Cups นะคะแล้วก็ไพ่ Two of Cups นะคะ เขามีความรู้สึกลึกซึ้งกับคุณจริงๆนะ เขาแบบ นะเป็นพลังงานของคู่แท้เลยนะคะ Two of Cups นะเป็น นะมีความรักที่ลึกซึ้งกับคุณค่ะ อืม เขาอยากสื่อสารกับคุณอย่างตรงไปตรงมาอย่างเหมือน ไพ่ราชินีพระจันทร์นะบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีความลึกลับ ตัวเขาก็เป็นคนที่เก็บเงียบเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วในใจเขาก็อยากจะสื่อสาร มีอะไรก็อยากจะพูดกันให้ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ นะ ตอนนี้เขาเริ่มอยากจะชัดเจนแล้วนะคะ มีไพ่ The Sun เข้ามาเนาะ อืมเขาอยากจะเปิดเผย อยากจะชัดเจน อยากจะบอกความในใจนะคะ นะ โดยรวมแล้วคุณคือความสุขของเขา คุณคือความสดสดใส นะ ความอบอุ่นในใจเขาเป็นแรงบันดาลใจที่ดีของเขาเลยนะคะ Knight of Wands นะคะ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณมาก อยากเข้ามาใกล้ชิด อยากเข้ามาหา มีความปรารถนาในตัวคุณนะ มีความ หลงไหลคลั่งไคล้อ่ะ อย่างที่บอกเขามองคุณเป็นควีนนะคะเนาะ อืม เขาอยากเข้ามาใกล้ชิดคุณมากกว่านี้นะ ตอนนี้ ในความสัมพันธ์ของคุณนะ เขารู้สึกดีใจ เขารู้สึกดีที่มีคุณเขาจริงจังกับคุณนะ แล้วเขามองคุณอะเป็นความสุขของเขา คำพูดที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะว่าบางครั้งเขาก็เก็บตัวนั่งเงียบ เนาะเพราะว่าเขาอะคิดถึงเรื่องราว ของคุณทั้งสองคน ฉันคิดถึงคุณ ฉันมีความสุข คุณเป็นพลังงานที่อบอุ่น คุณมีพลังดึงดูดที่ ฉันเคารพอย่างสุดหัวใจ เขาเคารพคุณนะคะ อืม เขาเคารพคุณนะ แต่บางครั้งฉันก็กลัวว่าฉันจะสูญเสียเธอไป เนาะ เพราะระยะห่าง อาจจะมีระยะห่างบ้างเนาะ คุณอะ อ่านใจยากมากเลย แต่เขาก็หลงเสน่ห์คุณเพราะด้วยความลึกลับของคุณนี่แหละค่ะ อืม ในใจของฉันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งจริงจัง ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงเธอ ฉันหวังว่าเราจะได้จับมือสบตากัน นะคะ เป็นแบบความรู้สึกโรแมนติกเนาะ ฉันอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆร่วมกับคุณ อยากจะพูดออกไปให้ชัดเจน อยากตะโกนออกมาเลยว่าเขา อยากจะสร้างความมั่นคงกับคุณนะคะ อืม เป็นพลังงานความรักที่ดีมากค่ะ นี่คือพลังงานความรักของไพ่กองที่หนึ่งค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ในหัวข้อตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เรามาดูพลังงานไพ่นะคะ ตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ The Lovers นะคะ พลังงานคู่แท้ พลังงาน Soulmate นะคะ เขาคิดว่าคุณคู่เขาคิดว่าคุณคือคู่แท้ของเขานะคะ นะ มีพลังงานคู่รักขึ้นมา อ่า Ace of Swords ไพ่แปดดาบนะคะ เขาอาจจะมีความลังเลนะคะ เป็นไพ่แห่งความลังเล ความกลัวบางอย่างนะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ก้าวหน้าเต็มที่นะคะ Nine of Wands ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ความรักก็ผ่านบททดสอบมาบ้างแล้วแหละเนาะ มีอุปสรรคในความรักของคุณมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ยังจับถือไม้เท้าไว้อยู่นะ Queen of Swords <coughs> นะ มีคนที่ <laughs> ควบคุมความรู้สึก อะไรเงี้ย อืม Ace of Swords นะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ความชัดเจนกำลังและจะถูกเปิดเผย ในไม่ช้านี่แหละ อืม แต่ต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมานะ King of Cups ราชาถือถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะในความสัมพันธ์นี้มีคนที่ อ่อนโยนโรแมนติกนะ ต้องการปกป้องความรัก Knight of Pentacles ความรักที่ความรักนี้นะ มันจะค่อยๆก้าวไปช้าๆ แต่มั่นคงไม่รีบร้อนเนาะ Queen of Wands นะ คุณหรือเขาเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ น่าหลงไหล ดึงดูดใจ ดึงดูดเพศตรงข้าม มี sex appeal นะ อ่ะ ไม่คุณก็เขาแหละ อืม Ace of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงนะคะ อืม ความรักเนี้ยมีโอกาสพัฒนา ไปได้อีก นะ ความรักของคุณและเขาตอนนี้นะ อืม Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า อ่า มีพลังงานความรักที่เร่าร้อน ตื่นเต้น นะ มีเรื่องตื่นเต้น <laughs> จะเกิดขึ้น มาดูกัน Page of Pentacles เดี๋ยวได้ เดี๋ยวจะความพัฒนานี้เดี๋ยวจะมีการพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ The Chariot เป็นการก้าวไปข้างหน้าด้วยความตั้งใจ นะ ถึงแม้จะมีอุปสรรค มี มีเรื่องเข้าใจผิดหรืออะไรสักอย่างนะ แต่ความรักจะถูกขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ชัดเจนขึ้น ไพ่สรุปนะคะ The Hierophant ไพ่บาทหลวงเนี่ย นะ บ่งบอกถึงความมั่นคงนะ มั่นคงจริงจัง นะ ค่ะ เรามาดูพลังงานภาพรวมนะคะ จากไพ่ เนาะ ตอนนี้เขารู้สึกเขาคิดยังไงกับคุณนะ ไพ่ The Lovers Queen of Wands เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมีแรงดึงดูด มันคือพลังงานที่แบบ ของคู่แท้ เขารู้สึกได้เลยนะว่าคุณและเขาอ่ะเป็นคู่แท้ เป็นคู่คู่รัก เป็นโซเมท เขารู้สึกได้นะคะ อืม Knight of Pentacles Ace of Pentacles นะคะ เขาคิดถึงการเริ่มต้นที่มั่นคงอ่ะ เขาอยากจะ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งกับคุณนะ อยากวางรากฐานกับคุณเนาะ อ่า อยากให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ นะเขามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณน่ะ มัน มันไปได้อีกนะคะมันไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยเนาะมัน เป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆพัฒนาแล้วก็เติบโตนะคะ อืม Ace of Swords นะคะแล้วก็ Knight of Wands เนี่ย ถึงแม้บางครั้งเขาจะมีความกังวลหรือกลัวความผิดพลาดนะที่เขาได้ทุ่มเทมานะ แต่ยังไงก็ยังยืนหยัดนะเห็นไหมมือเขายัง ถือไม้เท้าไว้อยู่ไม่ปล่อยเลยนะอ่าเขายังยืนหยัดในความรู้สึกแบบจะไม่ยอมปล่อยมือจากคุณแน่นอนไม่ว่าจะเจออุปสรรค ใดๆเข้ามาเขามั่นใจแล้วแหละว่าคือคุณเนาะอืม ค่ะ Knight of Wands นะคะ และ The Chariot เนี่ย เขามีความปรารถนานะ อยากจะใกล้ชิดคุณให้มากขึ้นอยากจะจริงจังกับคุณนะเขามี แรงบันดาลใจมีแรงใจที่จะขับเคลื่อนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะฮะ นะไพ่ Queen of Swords แล้วก็ Ace of Swords เนี่ยนะ นะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนฉลาดนะคะ นะคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะรู้คุณค่าของตัวเอง เขาชื่นชมคุณนะแล้วก็อยากจะสื่อสารกับคุณอย่างจริงจังแล้วนะเขาจะพูดตรงๆกับคุณแล้วแหละอ่ะเพราะคุณเป็นคนพูดตรงเนาะ <laughs> ใช่เขาก็อยากจะสื่อสารตรงๆเปิดใจคุยกันนะคะ ว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์แน่นอนนะเนี่ยเห็นไหม King of Cups เนี่ยเขามีความโรแมนติกนะ นะคนคนนี้ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะเขามีความรักที่โรแมนติก ความอ่อนโยนอยากจะส่งผ่านความรู้สึกเนี้ย ให้กับคุณนะ เขามีความรู้สึกที่มั่นคง อยากดูแลปกป้องความรักครั้งนี้ นะ ให้ดีที่สุดนะ ไพ่สรุป The Hierophant นะคะ นะความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องการความจริงจังความมั่นคงและการยกระดับความสัมพันธ์นะคะไปถึงการวางแผนอนาคตเลยทีเดียวนะ นะในไม่ช้านี้แหละ เร็วๆนี้เขาจะ เปิดใจคุยกับคุณแล้วนะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมั่นคง ขึ้น อาจจะ คุยหรือวางแผนกันถึง การวางแผนชีวิตการวางแผนครอบครอบครัว นะการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคำพูดของเขาจากหน้าไพ่นะคะ ฉันรู้แล้วว่าหัวใจของฉันเลือกเธอ แม้จะมีบางอย่างที่ทำให้ฉันลังเลหรือกลัวผิดหวัง กลัวความผิดพลาด แต่ความรู้สึกที่ฉันมีให้เธอนั้นมันชัดเจนมากกว่า นะ ฉันน่ะอยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มั่นคงกับเธอ เพราะเขาเลือกคุณแล้วนะ อืม อยากก้าว เขาอยากเข้ามาหาคุณ ฉันอยากเข้ามาหาเธอด้วยความตั้งใจจริง ฉันเข้ามาหาเธอด้วยความจริงใจและตั้งใจ คุณคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันอยากพัฒนาตัวเอง และอยากเดินทางไปข้างหน้าด้วยกัน คุณเป็นทั้งเสน่ห์ที่ฉันหยุดมองไม่ได้ คุณมีเสน่ห์มากเหลือล้น คุณมีเสน่ห์มากนะ จนเขาอะหยุดมองไม่ได้ และเป็นคนที่ฉันให้ความเคารพในความเข้มแข็งและความจริงใจ เขามองคุณเป็นคนที่น่าเคารพยำเกรงเลย เป็น เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจนะ อืม เป็นผู้ชาย <laughs> ก็เป็นผู้ชายก็ได้นะคะ ที่มีอำนาจนะ ที่เขาให้ความเคารพให้ อืม ฉันรักเธออย่างลึกซึ้งและอยากดูแลหัวใจของเธอ ฉันไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แต่ฉันอยากให้มันเติบโตไปสู่สิ่งที่มั่นคง ยั่งยืน และมีความหมายสำหรับเราทั้งคู่ อ๋อ โรแมนติกมากเลยค่ะ คำพูดของเขานะคะ อืม ค่ะ และนี่ก็คือพลังงานไพ่กองที่สองที่คุณเลือกไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือไพ่กองที่สามนะคะ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่สาม ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ Ace of Cups นะ ไพ่แปดถ้วยนะ ใครบางคนในความสัมพันธ์ก็จะผ่านความผิดหวังมาบ้างแล้ว นาย King of Pentacles เขามีเหตุผลนะ ต่อความรักครั้งเนี้ย มีคนมีเหตุผลต่อความรักครั้งเนี้ย Six of Wands นะ เป็นชัยชนะที่สวยงาม เป็นความภาคภูมิใจของใครบางคน ความรักครั้งนี้นะ อืม <laughs> นะ Princess of Pentacles นะคะหรือว่า Page of Pentacles นะคะ นะมีคนอยากเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกัน นะความรักครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นนะ ความจริงใจ Prince of Wands นะคะหรือว่า Knight of Wands นั่นเองนะ เขามีแรงปรารถนาที่ตื่นเต้นเป็นความโรแมนติกนะ The World อ่า นะคุณคือโลกทั้งใบของเขา <laughs> นะคะไพ่ The World นี่ สุดยอดแล้วนะคะเป็นความสมบูรณ์ ความเต็มเนี่ย Justice นะ เป็นคนมีความจริงใจซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์เนี่ย fair The Emperor มีใครบางคนอยากเป็น ที่พึ่งพิงอยากปกป้องดูแลโอ้ Ten of Pentacles นะคะไพ่สิบเหรียญไพ่แห่งความสมบูรณ์ที่สุดแล้วในเรื่องความรักนะคะนะ เป็นไพ่ครอบครัว Ace of Swords นะมาอีกอีกใบแล้วนะคะนะ มีความชัดเจนความจริงใจแน่นอนค่ะ Queen of Swords นะ ใครบางคนในความสำคัญเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะมีเสน่ห์มีความมั่นใจอืม Ace of Cups นะคะไพ่หนึ่งถ้วย เป็นความรักที่บริสุทธิ์สดใหม่นะเต็มไปด้วยความโรแมนติกนะคะ ไพ่สรุปนะคะ Three of Wands สามไม้เท้าค่ะ นะมีคนที่กำลังมองอนาคตร่วมกันกับคุณนะมีความตั้งใจจริงๆอ่ะ มีความหวังอยากจะสร้างเส้นทางความรักที่มั่นคง มาดูพลังงานภาพรวมกันค่ะ ความรู้สึกความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะเป็นยังไง จากพลังงานหน้าไพ่นะ เขามีความรู้สึก สดใหม่สดใสจริงใจ นะมีความรู้สึกใหม่ๆนะ ที่อยากเปิดใจ บอกกับคุณ เขาอยากบอกรัก อยากบอก อยากแสดงความรู้สึกที่ชัดเจนกับคุณนะ ไพ่ Ace of Cups และ Ace of Swords นะคะไพ่หนึ่งดาบไพ่หนึ่งถ้วยนี้นะ นะแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการเปิดเผย เริ่มต้นความ รักที่สดใหม่กับคุณ เขามองคุณเป็นคนที่มั่นคง ซื่อตรง นะทำให้เขาอะอยากจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากดูแลและยืนอยู่เคียงข้างคุณ เขาอยากปกป้องคุณนะคะ นะ คุณเป็นคนที่จริงใจซื่อสัตย์นะคะอืม เขาเชื่อใจคุณแล้วแหละ อืม ก็เลยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เข้าไปอีกเนาะ King of Swords และ Queen of Swords นะคะอ๋อเขามองคุณ เขาให้เกียรติคุณ เขามองคุณอย่างเท่าเทียมนะคะ เขาให้ความเท่าเทียมคุณ เข้าใจในระดับจิตใจ ทั้งสติปัญญา คือคุณทั้งคู่ สติปัญญาก็เท่าเทียมกัน วุฒิภาวะ วุฒิ คือทุกอย่าง เขาให้ความเท่าเทียมกับคุณนะคะ เขาเคารพและให้เกียรติ คุณ คุณก็ให้เกียรติเขาเหมือนกันนะ อืม เป็น เป็นพลังงานความรักที่ดีมากเลยค่ะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ในความรัก มีความเท่าเทียมกัน อืม นี่สิเนาะ ยุคสมัยใหม่นะ อ่า Ten of Pentacles นะคะ ไพ่สิบเหรียญนะ เป็นไพ่ เป็นไพ่ ที่สุดแล้วแหละของความรักนะคะ นะ เป็นไพ่ครอบครัว เป็นไพ่ที่เติมเต็ม นะคะ เนี่ย มีครอบครัว มีบ้าน มีลูก มีพ่อ มีแม่ คือเขามองคุณเป็นครอบครัวแหละ เขามีภาพอนาคตที่อยากจะสร้างความครอบครัวกับคุณ นะ ทางความสำเร็จนะ อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยวไปด้วยกันนะ อ่า อยากอยู่ด้วยกัน เป็น เป็นการเดินทางของความรักแบบยาวๆอ่ะ เหมือนอยากแบบ อ่า ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร ไปถึงขั้นนั้นเลยนะ อืม อยากแก่ไปด้วยกันอ่ะ อ่า <laughs> พูดง่ายๆนะคะ อ่า ไพ่ The World นะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขา เชื่อไหม เขามองคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาอะ คุณคือจิ๊กซอว์ที่ทำให้ชีวิตเขาสมบูรณ์ สุดยอดมากค่ะ น่ารักมากเลยคนคนนี้ อืม เขาทุ่มเทกับคุณมากเลย คุณเติมเต็มชีวิตเขา อืม นะ ไพ่ เนี่ย เขากำลังคิดถึงอนาคตร่วมกันกับคุณนะ เขามีความตั้งใจจริงๆนะ นะ ที่อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย เดินไปข้างหน้า เดินไปให้สุดจนถึงขั้นแต่งงานเลยแหละ เขามีคำพูดนะคะ ที่อยากจะสื่อถึงคุณเนาะตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอมันนี้จะเล่าให้ฟัง เขาคิดว่า ตั้งแต่เราได้รู้จักกัน ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเนี่ยสมบูรณ์ขึ้น โลกของเขาสมบูรณ์ขึ้น ตั้งแต่ที่ได้มาพบคุณ เธอคือความสุขที่แท้จริงของฉัน มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว มัน มัน แต่เป็นคนที่ฉันอยากก้าวไปข้างหน้าด้วยจริงๆนะ ทุกครั้งที่ฉันมองตาเธอ ฉันเห็นทั้งความหวัง ทั้งอนาคตและครอบครัวที่ฉันใฝ่ฝัน เธอทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เพื่อที่ได้เพื่อที่จะได้คู่ควรกับความรักของเธอ บางครั้ง บางทีฉันอาจไม่ได้พูดออกมาเสมอ แต่หัวใจฉันเลือกเธอแล้ว และฉันอยากให้เธอรู้ว่า ฉันมองอนาคตที่มีแค่เรา อยู่ด้วยกันเสมอ มีคุณ มีฉัน นะคะ โรแมนติกมากนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณ นะคะ นี่คือไพ่กองที่สามที่คุณเลือกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้พลังงานทุกกองที่ท่านเลือกนั้นได้ตรงกับ ตรงใจตรงกับพลังงานของคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้พบกับความรักดีๆ พลังงานความรักดีๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลโอบกอดแล้วก็ให้พรกับคุณนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวัง ในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักไลน์แม่หมอมันนี่ได้นะคะ ตาม เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Chokchata Tarot ทุกคลิป ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ